การสนทนาธรรมของภิกษุสองรูปยุติลงตอนตีสี่อันเป็นเวลาของการทำวัดเช้า แม้จะผ่านการบรรลุธรรมขั้นโลกุตระ หากก็ยังต้องบำเพ็ญสมณกิจตามวินัยบัญญัติ เพราะพระวินัยเป็นระเบียบภายนอกที่มองเห็นได้ส่วนความหลุดพ้นเป็นคุณธรรมภายในที่ผู้เข้าถึงเท่านั้น จักรู้และเข้าใจด้วยเป็นสิ่งที่เรียกว่าปัจจตังคือรู้ได้เฉพาะตน ผู้ที่ยังไม่หลุดพ้นยังเข้าไม่ถึงหารู้หาเข้าใจได้ไม่ ทำวัดเช้าเสร็จบรรพชิตทั้งสองรูปเจริญจิตภาวนาเป็นเวลา1 ชั่วโมง แล้วแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปยังสรรพสัตว์ซึ่งเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายที่ยังเวียนว่ายอยู่ในสงสารสาคร จากนั้นท่านพระครูจึงออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ อันเป็นกิจวัตรที่ขาดเสียไม่ได้ ส่วนหลวงพ่อเกษมไม่ได้ออกบิณฑบาตมาตั้งแต่อาพาธด้วยโรคมะเร็งในกระดูก โรคร้ายนี้ทำให้ท่านต้องเจ็บปวดแสนสาหัสมานานนับปี แม้จนบัดนี้ก็ยังไม่ทุเลาเบาคลาย อย่างไรก็ตาม การปฏิบัติถึงขั้นโลกุตระทำให้ท่านสามารถทนต่อทุกขเวทนาได้ จึงสามารถยังจิตให้ผ่องใส แม้กายจะได้รับความทุกข์ทรมาน พระอริยบุคคลระดับสูงสุดเป็นผู้ข้ามพ้นห้วงน้ำคือโอคะ เพราะละอาสวะสี่ มีกามาสวะ ภวาสวะ ทิฏฐาสวะและอวิชชาสวะเสียได้ จึงไม่ต้องเวียนว่ายวกวนอยู่ในสงสารสาครอีกต่อไป ดำรงชีวิตอยู่เหนือโลกมีจิตอิสระปลอดโปร่งไม่หมกมุ่น พัวพันหรือติดข้องอยู่ในกามคุณทั้งหลาย บริสุทธิ์หลุดพ้นเพราะลุถึงประโยชน์ตนแล้วภาระหน้าที่ต่อตนไม่มีอีก มีแต่หน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นต่อไป ตราบลมหายใจยังมีอยู่ ฉันเช้าแล้วสมภารวัดป่ามะม่วงก็กราบลาหลวงพ่อเกษมเพื่อกลับไปหาหลวงพ่อในป่า ผมขออนุโมทนากับท่านพระครู ที่มีโอกาสศึกษาหาความรู้ และประสบการณ์อย่างอิสระ ส่วนผม ไม่มีโอกาสอีกแล้ว เพราะสังขารร่างกายไม่อำนวย การเดินธุดงค์ทำให้ได้ความรู้และประสบการณ์หลายหลาก สมัยที่ผมถือธุดงควัตร เคยพบกับหลวงพ่อเทศ เทศรังสี ท่านก็เล่าประสบการณ์ของท่านให้ผมฟัง ถ้าคุณไม่รีบ ผมอยากจะถ่ายทอด เผื่อว่าคุณไปพบปัญหาแบบเดียวกัน จะได้หาวิธีแก้ได้เร็วขึ้น พอจะมีเวลาให้ผมสัก10 นาทีไหม มีครับหลวงพ่อ ผมไม่รีบร้อน และผมก็อยากฟังหลวงพ่อเล่าด้วยครับ ผู้อ่อนวัยกว่าพูดอย่างนอบน้อม เอาล่ะ ถ้าเช่นนั้น ผมก็จะขอเล่าย่อๆ คุณฟังไว้ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับการเดินธุดงค์ในครั้งนี้ คือหลวงพ่อเทศท่านเล่าให้ผมฟังว่า ช่วงที่ท่านถือธุดงควัตร ต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆมากมาย จนแทบเอาชีวิตไม่รอด ไหนจะพวกสัตว์ป่าที่ดุร้าย ไหนจะพวกภูตผีปีศาจ ท่านเคยถูกผีโป่งลองดี มานั่งเฝ้าท่านตลอดคืน ท่านก็ใช้คาถาไล่ผีมาไล่ มันก็ไม่ยอมไป นั่งตาขมึงอยู่นั่นแหละ ตัวมันทั้งดำทั้งใหญ่ น่ากลัวมาก พอหมดคาถาไล่ผี ท่านก็สวด7ตำนาน แล้วก็สวด12ตำนาน มันก็ยังไม่ขยับขยื่น ท่านก็คิดว่าคราวนี้คงจะเสียท่าผีโป่งเสียแล้ว คงต้องตายแน่ ท่านก็ปลงตก แล้วก็คิดว่าไหนๆจะตาย ก็ขอบังสกุลให้ตัวเอง แล้วท่านจึงท่องบทบังสกุลตาย อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข เท่านั้นแหละ เจ้าผีโป่งก็ลุกขึ้นหันหลังเดินสวบสวบออกไปทันที ท่านก็เลยเรียนรู้ด้วยตนเองว่า บังสกุลตาย ใช้เป็นคาถาไล่ผีโป่งได้ มันก็น่าแปลกดีนะคุณนะ ครับหลวงพ่อ เจ้าผีโป่งตนนั้นมันอาจจะคิดว่าหลวงพ่อเทศท่านคงจะบังสกุลตายให้มันก็ได้ เลยรีบๆหนีไปเสีย จะได้ไม่ต้องตายอีกเป็นครั้งที่สอง ตายจากคนมาเป็นผีครั้งหนึ่งแล้ว พอตายจากผีจะไปเป็นอะไรก็ยังไม่รู้ เลยหนีไปดีกว่า ผมว่ามันคงคิดอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นได้ จริงของคุณที่ว่าคนตายเขาเรียกว่าผี แต่ผีตายนี่ ผมเองก็ไม่รู้ว่า จะเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ถ้าผมเป็นเจ้าผีโป่งตนนั้น ก็คงจะงงอย่างที่คุณว่า เลยหนีไปตั้งหลักก่อนดีกว่า แต่ผมว่าการที่หลวงพ่อท่านเผชิญกับผีเช่นนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยๆ ก็ได้พิสูจน์ว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์อีกมากมายที่มนุษย์ยังค้นไม่พบ ผมหมายถึงคนที่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะครับ เมื่อเขามาปฏิบัติ เขาก็จะได้รู้ในสิ่งที่คนปกติไม่รู้ อีกประการหนึ่ง การที่หลวงพ่อท่านต้องเผชิญกับภูตผีปีศาจเช่นนี้ ก็ทำให้ท่านอยู่อย่างไม่ขาดสติ คือมีสติอยู่ตลอดเวลา ขาดสติเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ผมว่ามีประโยชน์นะครับ ประโยชน์น่ะมีแน่ เพราะท่านสามารถช่วยเหลือพวกสัตว์ในภพภูมิอื่นที่กำลังตกทุกข์ได้ยากด้วย ท่านเล่าให้ผมฟังว่า หลังจากที่ท่านไล่ผีโป่งได้แล้ว คืนถัดมาท่านก็ได้โปรดสัตว์นรก3 ตน ซึ่งมาปรากฏให้เห็นในนิมิต ปรากฏแบบไหนครับ แล้วท่านช่วยได้อย่างไร ปรากฏเป็นผู้หญิง รูปร่างหน้าตาสวยงาม แต่ไม่นุ่งผ้า พากันมายืนต่อหน้าท่าน แล้วค่อยๆเดินผ่านไป ตอนแรกท่านคิดว่าเป็นพวกนางไม้มาทดสอบจิตของท่าน ว่ายังหมกมุ่นในกามคุณอยู่หรือไม่ ท่านก็เฉยๆ ไม่รู้สึกยินดียินร้าย ในความสวยงามของพวกนาง ครั้นแล้วผู้หญิงสามคนนั้นก็มายืนต่อหน้าท่านอีก มือชี้ที่อวัยวะเพศของตน ซึ่งมีหนอนชอนชัยยัวเยียไปหมด ท่านจึงรู้ว่าพวกนางเป็นสัตว์นรกมาขอส่วนบุญ จึงบอกให้นั่งลง และถามว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เคยทำกรรมอันใดไว้ สัตว์นรกสามตนตอบว่าพวกตนมีชู้ จึงต้องมาเป็นเช่นนี้ และขอร้องให้ท่านช่วย ท่านจึงบอกให้พวกนางสมาทานศีลห้า แล้วท่านจึงให้ศีล สัตว์นรกรับศีลแล้ว ท่านก็ยังกำชับให้ตั้งอยู่ในศีลธรรม หากประพฤติชั่วอีก ท่านจะไม่ช่วย นางทั้งสามรับคำ แล้วพากันกราบลาท่านไป หลังจากนั้นอีก3 คืน ก็มาปรากฏให้ท่านเห็นอีก คราวนี้แต่งตัวสวยงาม นุ่งห่มเรียบร้อย มาขอบคุณท่าน และบอกว่าจะไปเกิดแล้ว เขาบอกหรือเปล่าครับว่าจะไปเกิดที่ไหน ท่านพระครูถาม ไม่ได้บอก แต่ผมคิดว่าคงไปเกิดเป็นมนุษย์ หรือไม่ก็เป็นเทพ ก็เวียนว่ายอยู่ระหว่างมนุษย์กับเทพนี่แหละ ผมว่าการที่หลวงพ่อท่านมีประสบการณ์อย่างนี้ก็ดีนะ อย่างน้อยท่านก็ได้พิสูจน์ว่านรกสวรรค์นั้นมีอยู่จริง ในอนาคตคนเขาจะไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์กันแล้ว ยิ่งเรื่องนิพพานล่ะ ไม่ต้องพูดถึง แม้พระสงฆ์องค์เจ้า ท่านก็ไม่หวังพระนิพพานอีกต่อไป เพราะท่านมาบวชเพื่อหวังลาภสักการะ มิได้หวังความหลุดพ้น แล้วพระอย่างผมกับหลวงพ่อคงจะหายากนะครับเผลอๆก็จะถูกคนเขาหาว่าเพี้ยนแต่ผมก็ยอมเพี้ยนนะครับถ้าปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเขาว่าเพี้ยนผมก็ยอมให้เขาว่า ผมก็เหมือนกันเอาละ ผมคงไม่รบกวนเวลาท่านพระครูแล้ว ขออวยชัยให้พร ให้ปลอดภัยนะครับ ขอบพระคุณครับผมถือโอกาสกราบลาหลวงพ่อขอให้หลวงพ่อจงหายจากอาพาธโดยเร็วนะครับ ขอบคุณ คงยากที่ผมจะหายจากโรคร้าย ให้หายจากโลก ดูจะง่ายกว่า แต่ถึงอย่างไร ผมก็จะทนไปจนกว่าจะตายนั่นแหละโชคดีนะ ภิกษุวัย 45 กราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้วลุกออกมา รู้สึกอิ่มเอิบใจที่มีการบ้านมาส่ง นอกจากนี้ยังมีการบ้านจากหลวงพ่อเกษมมาให้อาจารย์ตรวจอีกด้วย หลวงพ่อในป่านั่งขัดบัลลังก์อยู่ใต้ต้นสักท่านพระครูเข้าไปคุกเข่ากราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง เห็นอาจารย์ยังไม่ลืมตาจึงรายงานว่า หลวงพ่อครับผมทำการบ้านมาส่งแล้วครับ รู้แล้ว หลวงพ่อดำพูดทั้งที่ยังหลับตา หลวงพ่อช่วยตรวจด้วยครับว่าถูกหรือผิด ไม่เห็นจะต้องตรวจถ้าเธอคิดว่าถูกก็ถูกสำหรับเธอ แล้วถูกสำหรับหลวงพ่อด้วยหรือเปล่าครับ สำหรับเราจะถูกหรือผิดเราก็ไม่อยากรู้เพราะไม่มีประโยชน์อันใด ฉะนั้นอย่าได้มาเซาซี ครับผมไม่เซาซีก็ได้แต่ว่าผมมีเรื่องที่จะกราบเรียนหลวงพ่อครับ เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผม เรื่องที่ผมสงสัยมานานมากแล้ว ผมก็ได้คำตอบจากหลวงพ่อเกษมท่านฝากผมมาเป็นการบ้านให้หลวงพ่อช่วยตรวจครับ คราวนี้หลวงพ่อดำลืมตาพูดเสียงเฉียบขาดว่า อย่าพูดเรื่องนี้อีกเราไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน เพราะจะทำให้เกิดความยึดมั่นผูกติดในตัวบุคคลแทนที่จะสนใจเรื่องการปฏิบัติธรรม อย่าลืมว่าพระศาสนาไม่ได้อยู่เพื่อพระพุทธเจ้าหรือเพื่อพระอรหันตสาวก แม้พระพุทธองค์หรือพระสาวกก็มิได้อยู่เพื่อพระองค์เองหรือเพื่อตัวท่านเอง แต่อยู่เพื่อพหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ เพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชน เพื่อเกื้อกูลแก่โลก หมายความว่าพระศาสนา พระพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย มีอยู่เพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชน อันนี้เป็นจุดหมายของพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น การเป็นชาวพุทธจึงมีหน้าที่ปฏิบัติธรรม ไม่ใช่มาแสวงหาว่า พระองค์โน้น องค์นี้เป็นใครมาจากไหน แต่มันฝืนความรู้สึกของชาวบ้านนะครับหลวงพ่อ อย่างเรื่องของหลวงปู่เทพโลกอุดรนี่ ใครๆก็พากันสืบเสาะอยากรู้เรื่องราวของท่าน ผมไม่เห็นว่าจะเสียหายตรงไหน เสียหายสิ เป็นเรื่องเสียหายมากทีเดียว เพราะจะทำให้เกิดความยึดติดในตัวบุคคล แทนที่จะยึดธรรมะ การยึดติดกับตัวบุคคลทำให้เสียเวลาและโอกาส โดยสภาวะธรรมจริงๆแล้ว แม้ธรรมะก็ไม่พึงยึด แต่ผู้จะละธรรมะได้ จะต้องข้ามพ้นโอฆะเสียก่อน คือเมื่อยังปฏิบัติอยู่ ก็ต้องอาศัยธรรมเป็นเครื่องนำสู่ความหลุดพ้น ต่อเมื่อหลุดพ้นแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องยึด เพราะสัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมะทั้งหลายปราศจากตัวตนที่เที่ยงแท้ เรื่องนี้พระพุทธองค์ทรงอุปมากับบุคคลที่ต้องการข้ามฝั่ง เขาจำเป็นต้องอาศัยเรือหรือแพเป็นพาหนะนำข้าม แต่เมื่อถึงฝั่งแล้วก็พึงละเรือหรือแพนั้นเสีย ไม่ต้องแบกไปด้วย ธรรมะก็เช่นกัน เมื่อปฏิบัติถึงขั้นโลกุตระแล้ว ก็เป็นอันต้องปล่อยวาง ไม่ยึดติดแม้ในธรรม ที่เราพูดมานี้ไม่ใช่เราคิดขึ้นเองนะ แต่เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสว่า สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสยะ ธรรมะทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น ถือมั่น เพราะฉะนั้นเราจึงขอห้ามเธอว่าไม่ให้ไปพูดกับใครๆ เกี่ยวกับเรา เราจะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญ แต่ถ้ามีคนมาถามล่ะครับ หลวงพ่อจะให้ผมตอบพวกเขาว่าอย่างไร เธอก็ตอบไปตามตรงว่าเธอไม่รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนเพราะเราไม่ได้บอกเธอ แต่ถ้ามีคนมาเซ้าซี้มากๆเธอก็บอกเขาว่า ถ้ารู้เขาจะต้องตายนะ เกิดเขาบอกว่าเขายอมตายละครับ ถ้าเขาพูดอย่างนั้นเธอก็เล่าให้เขาฟังได้ แล้วเขาจะตายไหมครับ ตายสิ พอเขารู้เรื่องราวของเรา เขาก็จะต้องตายในวันนั้น ตายโดยที่ยังไม่ทันเล่าให้คนอื่นฟัง หลวงพ่อแช่งเขาหรือครับแบบนี้หลวงพ่อก็บาปนะสิครับ ท่านพระครูรู้สึกกังขา เราไม่ได้แช่ง แล้วเราก็ไม่บาปเพราะเรา อยู่เหนือบุญเหนือบาป ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า Beyond good and evil แล้วภาษาจีนว่าอย่างไรครับ ถามเพราะอยากยั่ว ว่าอย่างไรก็อย่ารู้เลย เอาล่ะ เราจะขอพยากรณ์ว่า ในอนาคต คนจะพากันอยากรู้เรื่องของเรากันมาก ขอให้เธอปิดเป็นความลับอย่าแพร่งพรายให้ผู้ใดรู้ คนที่หัวเซ็งลีหน่อย ก็จะเอาเรื่องของเราไปหากิน บางคนก็จะแต่งประวัติของเราว่ามาจากที่โน่นที่นี่ บางคนก็อวดรู้ถึงขนาดไปเขียนประวัติว่า เรามีลูกมีเมีย คนอ่านที่ขาดปัญญาก็จะเชื่อตามนั้น แล้วคนก็จะคุยโอ้อวดกันว่ารู้จักเราบ้างเคยเป็นลูกศิษย์เราบ้าง ใครๆก็อ้างว่ารู้จักเราแทบทั้งนั้น มีแต่หมากับแมวเท่านั้นที่ไม่รู้จักเพราะมันพูดไม่ได้ ถ้ามันพูดได้มันจะบอกว่ารู้จักหลวงพ่อไหมครับ เราตอบไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นหมาเป็นแมว เธอล่ะคิดว่ามันจะบอกอย่างนี้ไหม ผมตอบไม่ได้เพราะผมก็ไม่ได้เป็นหมาเป็นแมว ศิษย์ไม่ยอมหลงกล เอาล่ะถ้าเช่นนั้นก็ยุติเรื่องนี้กันได้แล้ว ประเดี๋ยวจะได้เดินทางต่อ แล้วหลวงพ่อฉันภัตหรือยังครับ ท่านพระครูถามเมื่อไม่เห็นบาตรของอาจารย์แขวนอยู่ เมื่อไรเธอจะเลิกถามเรื่องการกินการนอนของเราเสียทีนะ จังไร้สาระเสียเหลือเกิน อาจารย์ตำหนิ ผมถามแต่เรื่องกิน เรื่องนอนไม่ได้ถามสักหน่อย ศิษย์บ่นอุบอิบ ไม่ต้องบ่น เอาละเตรียมออกเดินทางกันได้แล้ว แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่า เธอยังต้องผจญกับความเป็นความตายอีกนานนับประการ ถ้าไม่แน่จริง รับรองว่าเอาชีวิตไม่รอด ต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา เผลอสติเมื่อไหร่ เจ๊งแน่ ท่านพูดไทยปนจีน ไม่เจ๊งหรอกครับ ผมมีหลวงพ่อคอยช่วยอยู่อย่างนี้ จ้างก็ไม่เจ๊ง อย่าหวังพึ่งเรา พระพุทธองค์ตรัสสอนให้พึ่งตัวเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา จำไว้